สวัสดีค่ะเด็กๆ ใกล้ช่วงเทศกาลวันลอยกระทงกันแล้ว ครูอีฟมีกิจกรรมสร้างสรรค์ประดิษฐ์กระทงสามมิติมาให้เด็กๆได้ทำกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมได้แก่ หนึ่ง ภาพกระทงสามมิติ สอง สีเทียน สาม กาว สี่ กรรไกร เตรียมพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำกระทงสามมิติ ขั้นตอนแรกนะคะ ระบายสีภาพกระทงสามมิติให้สวยงามตามดังภาพนะคะ หลังจากระบายสีภาพเรียบร้อยแล้ว ตัดกระดาษตามรอยจะได้ตามภาพเลยนะคะ เมื่อได้ภาพที่ตัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพับตัวกระทง เทียน ธูป และนำมาทากาวติดให้เรียบร้อย ก็จะได้กระทงสามมิติค่ะ กระทงสามมิติสวยถูกใจไหมคะเด็กๆ ผลงานการประดิษฐ์ฝีมือของตนเอง หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ